ม
ฮะ
อ๋อสิแบบนี้อยากใส่หวัดนี่
เอาสิถือผู้เดียวตี
ฮะ
กับตรงไหนเบิ้งเลขมันใจใหญ่มันใจคือ
เอา
อ
เธอก็สิซื้อแล้ว
เอา
ืม
นี่
อืม
น้องแน่นตัวนี่
ส่งกันดิ
กับปีที่แล้วนะเทศเลขเขาศูนย์เก้าเจ็ดนั่นถึงสามตัวตรงของปีที่แล้วเดือนธันวาน่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
งวดนี้ก็จะให้ก็ได้เอาห้าเจ็ดเก้า
โอ้ห้า
ห้าเจ็ดเก้า
เออห้าเจ็ดเก้า กับเจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้าแปดหัวเขียนเลขลงดินให้แน่ขนาดนี้
อืม
อืม
ซื้อแล้วเดี๋ยวต้องกินให้เบิ้งแล้ว
เขียนลงดิน
เอาซื้อเรียบร้อย โอ้ยเนาะ
ข้างล่าง
ซื้อแล้วบ่
ข้างล่างสิบอกว่าตัวเด็ดอ่ะมันจะมีเจ็ดเก้าเก้าแปด
บ่ได้
สี่เก้า
อืม
น้องแนนมาได้อยู่บ้านบ่
บอสบอกว่าอยู่ภูเก็ตเนี่ยเห็นบอสน้อย
อ๋อ
โอ้
แข็งแรง
โอ้
ย
ย นอนคักนอนแน่แท้น้องแน่น
ไม่ยังระบาดนี่
โอ้มันนอน
ไผ
แข็งนะ
นอนแองแมงเลย
มันนอนแพ้หลายแถวนี่นะ
อยู่ภูเก็ต
โอ้ย
ไปภูเก็ต
นอนแองแมงเลย
กลับวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่
แม่นวันนี้งดวันนี้งดถึงของมันแบบถึงเงียบๆจะหวดแน่ว่าวันหลังปีไม่ค่อยพอกัน
โอ
อืม้
หลังปีใหม่
ที่ที่แอบถือเงียบๆคนเดียว
ตอนนี้เขาแขกเยอะไม่มีนั่นติดแขก ช่วงนี้เขาแขกเยอะ
อืม
เหมือนแหละ ที่แอบถือคนเดียวเตี่ย
ส่งให้แล้วส่งให้เบื้องแล้วข้างล่างอ่ะเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแปดกับสี่
โอ้ อืม
อืมเขียนลงดิน
เก้า
อืม
ฮะ
โอ้แล้วเน้นตัวไหนเน้นตัวไหน
อะไรนะ
นี่ยังก็
เน้นตัวไหน
บ่มีกระดาษได้
เขียนก่อน
เน้นตัวไหนมันมีเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้า
บาดนี่ เพราะอยู่กลางป่านี่
เอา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 เดี๋ยวจะเอาช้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 า
แปดกับห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด
มีมีจักตัวเอาเนื้อเนื้อเลย
มีหยัง
เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ด
ฮะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ช้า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 
น้อง
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
อ่าเจ็ดห้าแปด
อ่าห้าเจ็ดเก้า
เนี่ย
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
อืม
ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็
อ่า
ห้าเจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าเจ็ดอ่า
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ด
วันนี้เน้นสิบอกสองตัวบนสองตัวบนมันมีเจ็ดห้า
อืม
อียังเกาะอียังอีกศูนย์อะไรนะ
อืม
เจ็ดห้า
ศูนย์อะไรเมื่อกี้
เจ็ดห้าห้าเก้าเจ็ดเก้า
อืม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เลขสามตัวมีกี่หาง
ไล่มาตั้งแต่สามตัวก่อน
โอ้ยสามตัวเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเก้า
แค่นั้นบ่
แค่นี้บ่
กับศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดจังหวะ
อืม
ศูนย์
ศูนย์
เออ
เก้าเจ็ดยังวะ
เก้าเจ็ดยังวะ
เดี๋ยวน้องแนนสิหายดินี่
เออยังวะ
เออ
ศูนย์เก้าเจ็ดเอาสอง
จังหวะ
จังหวะ
โต้สองโต้
สองตัวนะ หรือสองตัวบน
สองตัว
สองตัวบนสองตัวล่าง
บน
เอาเอาเบิดเลย
อืม
สองสองตัวบนเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
สองตัวบนเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ห้าแปด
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 อ่า
เอา
ว่าวันนี้จะอำลาหวยใต้ดิน
<laughs>
แน่จะซื้อรถโต้อย่างเดียว
อืม
โอ้
อืม
มาที่พักมาที่แอบถือคนเดียวก็บ่ได้ทีนี่
น้องแนนตอนนี้อยู่ใสนี่
อุ้ยเป็น นะคะ
จะแอบถือคนเดียวป่ะ
แพ้ถือเงียบๆจ้าวันนี้ขอจบมือแล้ว
อืม
ขอจะเมื่อสิถือคนเดียว
ขอจบมือแล้ววันนี้เคยของดใจเด้อเคยของงดแน่
อืม
น้องแนน
ขอถือเงียบๆคนเดียว
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ใส
อยู่ภูเก็ตอยู่ในใจเธอเสมอ
นี
ว้าย
อืม
มาสร้าง่ว่า
อยู่ในใจเธอเสมอ
<laughs>
โอ้ยบอกแต่ไอ หลงจริงสิเอง
เลขเลขเอ่อ
ตัวให้คิดฮอด
เลขสัญจรเนาะวันอาทิตย์มันมีติดเก้า
อืม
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 ติดเก้า
วัน เออ สิบเก้า
เก้าบนเก้าล่างเด้อ
เก้าบนเก้าล่าง
แม่นเก้าบนเก้าล่าง
น้องแน่นที่ที่บอกไม่ตัวไหนเด็ดที่สุด
แต่ทีนี้ส่งไปบอกอะล่ะส่งในไลน์ไปอ่ะ
อืม
ตัววงกลม ตัวใด
ตัวไหนวงกลม
มันสามตัวนะนั่นที่บอกมาเป็นทีมงานนั่นล่ะนั่นสิมาจะบอกว่ามันกินปาร์ตี้อยู่บ้านโอเคป่ะจบ
เพชรเคลียร์ตัวเครื่องลงเนี่ยนี่
เบอร์ อันตื่นอยู่ปาร์ตี้บ้านนั่นมา
ปาร์ตี้อยู่บ้าน
แม่
จบ
สิฟังกินปาร์ตี้อยู่บ้านน้องแน่นนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าข้างล่างให้นักเน้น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 เจ็ดเก้ากับเก้าแปด
อืม
มีเบอร์ละเก้าแปดนะ
อืม
ตรงกันน่ะมันมีสี่เก้าล่าง
เก้าเป็ดคือบ่ได้เขียนใส่ดิน
เนี่ยจังไรไปเขียนใส่ดินเขียนใส่กระดาษใส่
มันบ่มีกระดาษมันเฝ้ามัน
<laughs>
ใส่ผ้ามา
นั่นหาบ่ทันเนาะโทรมากับชั้นชิดเนาะ
ไม่นั่งธรณีเพื่อเขียนเลข
มันอยู่ในป่าน่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิเคลียร์เบิ้งของน้องแน่นเอาเคลียร์เบิ้งเพชร
อยู่ในป่าเลยนี่
เออ
เลข
เพชรเคลียร์เบิ้งน้องล่ะ
เอาเอาเอา
อันที่ส่งมานะ
เออ
เอาเคลียร์ขึ้น
ส่งไปดีร้ายแล้วส่งไปดีร้ายแล้ววะนะ
ส่งไปในไลน์แล้ว
เออ เออ
เออ
ไหนตัวไหน
ตัวไหนเนาะส่งมาใน
เอา
อยู่ในป่า
ไลน์
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยอันซุ้มนั่นจักเห็นจังพุ่นวะจักว่าทางไม้ทางป่าพุ่นน่ะ
เอาล่ะ ล่างล่ะเอาเคลียร์ขึ้นมาประเทศนี้
พุ่น
น้องแนนส่งให้ในไลน์แล้วนะครับเอาตีประเทศนี้
เฮ้ยมาสิเห็นตัวไหนกันน่ะ
อ่าเพิ่นเดพุ่นน่ะโอ้ตัวละห้าร้อยตัวละพันตัวนึง
ตีนะครับ
ฮะ
เอ๊ะเห็นแต่หน้าไอ้พอง
ตัวละห้าร้อยตัวละพันพุ่นน่ะ
อุ้ย
อืมนี่บ่
โอ้เจ็ดห้าห้าร้อยคูณห้าร้อย
เออนี่ยังสีเห็นอยู่อ่ะ
อีกใบหนึ่งเด้อันนั้นพันคูณพันตัวนึง
นี่ยังละบาน
เจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าร้อยคูณห้าร้อยนี่เด้
มันมาสิเห็น เจ็ดห้าบ่
เอออันนี้ล่ะ
ตัวเน้นๆน่ะ
อันนี้ห้าเก้าสี่เก้า
ว่ามีฮอตตัวเลขด้วย
เออห้าเก้าสี่เก้าตัวละพัน
อ่ะถอยออกมาก่อน <laughs> ตัวละพันตัวสองพัน้
ตัวละพันโอ
เฮ็ดหยังอยู่อยู่
อ่ะ
เออห้าเก้าสี่เก้าตัวละพันถ้าเบิ่งอันอยู่ในดินนั่นน่ะ
กลางป่าบ่เขียนใส่ดินอยู่แต่ โทรหากันโดย
นี่บ่
กระทันหันเนาะ
นี่
นี่นี่อยู่ในดิน
อยู่ในดินเนาะ
เบิ้ง ไอ้เบิ้งเพชร
นี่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 เอาเบิ่งในดินก็พอชัดอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
อยู่ในดินนี่ครับนี่ เจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้าแปด
นี่
นี่แล้วก็
นี่ต้องไม่ยังสิอ่ะ
เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด้เก้า
นี่บ่โอ นี่ไงนี่นี่นี่ชัดเจนแล้วนี่
ครับ หืม ใส่
ศูนย์เก้าเจ็ด
นี่นี่
นี่บ่
บนเป็นบนลางเป็นลาง
นี่บ่ของเพื่อนน่ะ
โอ้ใส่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 น้ำแน่น้ำแน่น้ำแน่
นี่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 ของน้องแน่นนี่
อืมอันนี้ชัดเจน
ชัดบ่นี่นี่
ชัดจะ
เนาะ
เอาน้ำกันนี่
บะเช่งจะบะเช่งเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนโอ้ยเดี๋ยวเห็นบ่ เดี๋ยวถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหมนี่อ่ะตี
แม่นบ่นี่ เอ้า
ตี
เบิดไฟเหรอ
อ่า เบิดไฟเออนี่นี่
ไฟดับไฟดับ
โอ้
นี่
เบิดไฟเหรอ
นี่นี่บนเป็นบนลางเป็นลางนี่เห็นบ่
มาเขียนเนาะบาน เออนี่
ใส่เบิ่งอีกบ่มีอีกบ่มีอีกหนาบ่
อ๋อนี่
มีอีกหนาบ่เอา
ได้ซ้ำนี่บ่
แมนห
มีอีกหันาบ่
นไปอีกเบิ้ง อืมนี่
โอ้
อึสอึสนี่อย่าง
อ๋อมันคือไปอยู่
เบิ้ง
อืม
ข้างบน
ลงลางลงลางเบิ้งมันสิเฮ็ดเองเออนี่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 อีก
ลงล่าง เอ
เกียร์ลงเกียร์ลง
หนาหนึ่ง
อให้บ่เปลี่ยนเนาะล่างนี่เพิ่นว่าล่างดิ
เออนี่
นี่แอบแอบบังสิอ่านี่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 
นี่ล่าง นี่
โอ
นี่นี่นี่
ล่าง
้นี่
นี่ ลาง
ล่างสี่เก้า
นี่ลาง
สี่เก้า
เก้าสี่หกสี่
อืม
อืม
สี่หกเอ้าเพิ่นกลับตัวนั้น
แม่นเพิ่นหัวลงหัวขึ้น
ก็มีแค่สองหางกันต้นสี่สี่เก้ากับหกสี่เท่านั้นตัว
ครับนะนี่เรียกน้องแน่นเนาะ
ครับ
ใส่บนบ้างหันขอเบิ้งไหมนี่
บนบนบ่ นี่บนครับ
โอ้นี่บน
บนเป็นบนลางเป็นลางนี่อะ
บนโอ้
ครับชัดเจนเนาะ
คือเป็นเป็นเงาเป็นเงาเดี๋ยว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 เอาน้ำเนี่ยจักหน่อย
ชัดเจนชัดเจน
อ่ะอ่ะ
อ่านั่นนะครับพี่น้องอยู่ในดินเด้อนะ
เออนี่บาทนี่
อยู่ในดินน่ะ
นี่บนเด้อบนเด้อของน้องแนนนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบิ้งเอาพี่น้องดับเราดับเรา ปึ๊บปึ๊บกดไหม
เขียนลงดินเจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้าแปด
โอ้เบิ้งหยัก เอาแบตเบิดอีกแล้วโอ้ยเอา
สามตัวเจ็ดห้าแปด
เอาแบดเบิร์ด
ไปอยู่ในอันในดินนี่ละพี่น้อง
เจ็ดห้าเก้า ศูนย์เก้านั่นนะสำหรับของน้องแนน
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ
เพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นว่าขอ
สายบน
ยังก็ขอแอบถือผู้เดียวว่าติ
ขอถือคนเดียวคนหน่อย
ขอถือคนเดียวคนน่ะบ่ได้เพิ่นว่าพี่น้อง พอดีเพิ่นโทรมาหาก็ดักเอาพอดีเลย อันนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างน้อยน้อยเนาะ เฮ็ดอย่างกันเนาะเพิ่นเอาไม้ไผ่ตาตรงเพิ่นนะไผ่ตาตรง
ตัวละหาร้อยตัวละพันครับ
เออตัวละหาว่าตัวละพันเนี่ยป้า
พันคุณพัน
พันคุณพันเนี่ย น้องแนนไหม คักแต่ว่าใส่อันนี้ก็พันคุณพัน
พันคุณพัน
นี่ก็หาร้อยคุณหาร้อยตัวละพัน ป่าเอาจัดไปพี่น้อง
ไปเลยเสีย
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม